ทุกวันนี้ก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่นะ เป็นหนี้วัสดุก่อสร้าง แต่ละปีนั่นนะเดือนธันวา ปีหนึ่งค่อยไป รวบรวมไปจ่ายเขา ยิ่งหมู่คณะมาอยู่เนี่ย คนมาอยู่เพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายทีนี้โอ้เป็นเงาตามตัว น้ำใช้ไฟฟ้า ใช้เครื่องทำไฟไม่ไหวอ่ะเมื่อก่อนใช้ตั้ง30ตัวมั้ง ค่าน้ำมันวันหนึ่งเนี่ยโอ้โห 4-5 พัน ทำงานเนี่ยเราทำกุฏิเนี่ย ก็เริ่มมี คนที่เห็นเราสร้าง ทำเขาก็เริ่มมาช่วย พวกที่มีเงินมีทองเนาะ พวกห้างร้านบริษัทโดยเฉพาะน้ำมันพืชเกสร นะ แล้วก็บริษัทเหรียญไทยนะ โกกิเลย นะ คนเริ่มต้นจริงๆอ่ะคือชัยโจเรนจิ เนาะ คุณสมศักดิ์ ให้เงินมา8 ล้านมั้ง จำไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยประมาณเนี้ย ทำกุฏิ70 หลัง ฮะ เห็นไหม นี่ก็มีน้ำมันพืชเกสรให้มาอีก50 หลัง เห็นไหม ให้เงินมา7.5 ล้าน เห็นไหม แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุด คือ เชอร่า บริษัทเชอร่าประเทศไทยจำกัดมหาชนจำกัด โดย โยมองค์อ่อนเตชะมหาพันธ์ ได้เห็นความสำคัญที่ เราทำ ก็เลย มอบ ผลิตภัณฑ์เชอร่า แบบไม่อั้น นะขนมาสร้าง เนี่ยมันถึงได้ เราก็ซื้อแต่เหล็กกับปูน นะ ต่อไปก็มีพวกเพื่อนพ้องเขาเมืองโบราณ วิริยะประกันภัย นะมาช่วยสนับสนุนทำ และก็เพื่อนๆเขา นะ มาช่วยกัน เห็นไหม มันถึงได้เป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันนี้ โดยเขาภาวนาตัวไว้ป้าภาวนาไว้ว่า ให้หลวงตาทำไปเถอะนะ หลวงตาก็ต้องไปทำสัญญา กับร้านวัสดุก่อสร้างเพื่อจะเอามาพวกเหล็กพวกปูนนะเนาะ เดือนหนึ่งก็ไม่เกิน2 ล้าน ซื้อเหล็ก เฉพาะเหล็กอะเฉพาะเหล็กอาทิตย์ละ400,000ต่ออาทิตย์นะ เหล็กโครงสร้างอะโครงสร้างเหล็กที่มันทำกุฏิ ทุกวันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จ นะ เนี่ยอาทิตย์ละ400,000 บาท ทุกอาทิตย์ต้องซื้อมาเหล็กหมดเติมหมดซื้อมาเติมมาเติมอันนี้ไม่ได้รวมปูนรวมกระเบื้อง จริงไหม โดยบริษัทเชอร่าเนี่ย เขาก็ ส่งผลิตภัณฑ์เชอร่ามาไม่ว่ากระเบื้องฝาเชอร่าอุปกรณ์ทุกอย่างของเชอร่า ซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากที่มาทำ เขาเอามาให้ฟรีเลย เห็นไหม ด้วยความมีศรัทธา ฮะ แล้วก็มีหลากหลายมากทีนี้มาช่วย ทำบางคนก็เอาสิ่งของมา ทุกคนรวมใจมาช่วยหลวงตา ตอนนี้หลวงตาก็ยังเป็นหนี้อยู่นะ ปีนี้รู้สึกว่า จะเป็นหนี้เยอะที่สุดในบรรดาที่ ตั้งแต่มาอยู่บ่อน้ำพระอินทร์ปกติก็8 ล้าน11 ล้าน แต่ปีนี้15 ล้านอะ ยังไม่ถึง ยังไม่ได้ออกพรรษาแต่หลวงตาจะปีหนึ่งก็จะรวบรวมไปตอนอะไรนะ เดือนธันวา เดือนธันวานี้ก็จะ ทางลูกศิษย์ลูกหาพวกนี้ก็จะ ช่วยกันออกตังคนละล้าน2 ล้านเอามาช่วย เพื่อจะไปจ่าย หนี้สินให้ เห็นไหมเขาก็คิดว่าโอ้พระสิ้นคิดมีเงิน มีเงินมีทองบริจาคเงิน ฮะ ก็มีเขามาขอก็บริจาคไปด้วย ทำไมไม่เอาไว้ใช้หนี้ ก็เวลาคนมาขอมันเร่งด่วนเนาะทุกคนก็มีเจตนาที่อยากได้ก็บริจาคให้ ส่วนเงินใช้หนี้เนี่ยหลวงตาใช้ทุกปีไม่ต้องห่วงหรอก พวกที่ออกความเห็นเนี่ยไม่เคยหาเงินมาให้กูใช้หนี้เลยนะ <laughs> แปลกไหม พระสิ้นคิด หลวงตาสินทรัพย์หลวงตานะ ไม่เคยมีเงินเลย และพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะไม่ให้สะสมเงินทองเลย มีก็อนุเคราะห์โลกไป นะ มีก็ เอาเข้าครัว เพื่อจะ เลี้ยงดูกันตามอัตภาพ พันกว่าชีวิตอยู่ที่ มันไม่ได้เลี้ยงคนป่วยนะคนป่วยมันกินแต่ข้าวต้มนะกินนิดเดียวนะอันนี้คนไม่ป่วยมันกินจุอยู่นะ จริงไหม เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ไม่สะสม คนก็จะมองเข้ามาว่าโอ้ยมีเงินมีทอง หลวงตามีบัญชีเดียว นะ ไม่มีบัญชีอื่น บัญชีวัดก็ไม่มีเพราะไม่มีเงินวัด นะ ไม่มีเงินวัด เพราะว่าไม่มีตู้บริจาคไม่มีพระป่าไม่มีกฐินไม่ได้จัดงานหาเงินเข้าวัด มันก็เลยไม่มีเงินวัด แต่ถามว่ามีคณะกรรมการใช้เงินไหมมีโยมเป็นคนจัดการ โยมในวัดนี่แหละ หลวงตาจะแบ่งแผนกไป โดยหลวงตาเป็นแค่ประธานไม่ได้มีตำแหน่งเป็นพระแก่ๆเป็นหลวงตา เพราะว่าไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสเพื่อนยกให้เป็นแค่ประธานสงฆ์ นะ ส่วนแม่ชีเจิ้นก็จะรับผิดชอบ แม่ชี ทั้งหมด หลวงตาไม่ได้แต่งตั้งนะ คือเขานับถือกันเองก็เป็นไปโดยอัตโนมัติ ส่วนครูบาทุยก็จะดูแล คณะสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่ง นะ ส่วนครูบาดลครูบาฉายก็จะมาช่วยครูบาทุยดูอีก เคลื่อนหนุนกันไป นะ ทางสงฆ์ ถือว่าช่วยกันแบ่งเบาดูแลกัน ไม่ได้ดูแลอย่างอื่นนะดูแลการเป็นอยู่เป็นเกื้อหนุน ส่วนแม่ชีจันทร์ก็จะรับผิดชอบ ครัว ครัวนี่สำคัญมาก เห็นไหม <coughs> เพราะคนพันกว่าคนเนี่ย <coughs> นะ พันกว่าชีวิตเนี่ยกินวันหนึ่งเนี่ยก็เยอะ แม่ชีจันก็จะรับผิดชอบหนักหน่อยรับผิดชอบครัว ครัวนี่ต้องซื้อวัตถุดิบเข้าทุกวัน วันหนึ่งก็ประมาณ ตกเป็นแสนกว่าบาทต่อวัน เห็นไหม ซึ่งมีคนบริจาคเข้าครัวอยู่แล้ว นะ มาเห็นไหม มีคนช่วยคนละนิดละหน่อยเขาเข้าครัวอยู่แล้ว เนาะ เห็นไหม ทุกวัน ฮะ นี่ส่วนข้าวสารเนี่ยก็มีบริษัทแหลมทองค้าข้าว เขาก็จะบริจาคให้ทุกเดือน เดือนหนึ่งตันหนึ่ง2 ตันมั่ง3 ตันมั่งต่อเดือนนะแล้วแต่เห็นไหมเขาภาวนาไว้ ซึ่งเจ้าของบริษัทเขาก็บวชชีอยู่ด้วย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราเป็นอยู่โดยธรรมจริงๆนะ เป็นอยู่โดยธรรมจริงๆ มา ส่วนเงินส่วนตัวหลวงตาก็ไม่มีนะ ที่เปิดบัญชีไว้เนี่ยมีก็ เอาไป บริหารในวัดทั้งหมดเลยมีคนจัดการหลวงตาไม่เคยไปเบิกเงินนะ ค่ะคือมี โยมในวัดนี่แหละที่รับผิดชอบ ใช้จ่ายแทนหลวงตา ในตัวบัญชีส่วนตัวหลวงตาไม่มีเงินนะ เพราะว่า เขาไปเบิกหมดอะ ไม่ให้เหลือแล้วก็เอามาใช้จ่ายภายในวัดเรื่องการก่อสร้างต่างๆนานาบริหารภายในวัด หลวงตาไม่ได้สน ส่วนเงินส่วนตัวที่เขาถวาย เวลาถวายเงินสดมาหลวงตาก็ เอาไปบริจาคมั่ง องค์กรนั้นองค์กรนี้ มูลนิธิที่ช่วยเหลือมูลนิธินี่หลวงตาตั้งมูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์มาเนี่ยไม่เคยเรียอะไรเงินเข้าบัญชีแม้แต่บาทเดียว คือตั้งขึ้นมาเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายคือรถมูลนิธิกู้ภัยอะนะ ก็มีเงิน เปิดบัญชีที่ตั้งมูลนิธิ 250,000 นะ ก็มีรถมูลนิธิอยู่ หลายคัน ไม่นับไม่ถ้วน นะ มีทั้งแอมบูเลนซ์มีทั้งเยอะแยะมากมาย จะเห็นว่าตอนช่วงปะทะ ที่ชายแดน ตั้งแต่วันแรก ฮะเห็นไหม หลวงตาเนี่ยระดมรถมูลนิธิทุกคัน เข้าไปอพยพคนและเข้าไป ที่จุดปะทะเลยอพยพคนออกมาที่ศูนย์พักพิงหรือศูนย์อพยพ นะ แล้วก็ มีเงินสนับสนุน ทุกวันวันละ 50,000 บาท ค่าน้ำมันเอ่ยซื้อของ ในศูนย์อพยพเอ่ย ทุกวัน มา ส่วนหมอนผ้าห่ม อยู่ศูนย์อพยพที่ไม่มี วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ ใส่รถไปหลายคันรถ เพราะว่ามีเยอะอยู่จนหมด ช่วง พี่น้องเราเดือดร้อนเห็นไหม ถึงปัจจุบันนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่อะไร กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ครูบาอาจารย์เนี่ย ทำ ถนนรุ่นครูบาทุยเนี่ยมือแตก ตากแดดตัวดำปีตีนหนายังอะไรดี นะ อยู่กับต๊อบไม้ไผ่ นะ ทำถนนเนี่ยทุบหินค้อนปอนไม่มีเครื่องมือหรอกเครื่องไม้เครื่องมือรถไม่มี นะ มา